สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับปัญญาทานใสในคลิปแรกของวันนะครับ วันนี้ปัญญามีเกร็ดความรู้ดีๆที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับแรงงานไทยที่กำลังจะเดินทางมาทำงานที่ประเทศไต้หวันนะครับ ปัญญาจะบอกว่าสิ่งที่ต้องห้ามนำเข้ามาประเทศไต้หวันโดยเด็ดขาดมีอะไรบ้าง เอ่อก่อนอื่นก็ต้องขอฝากช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ชื่อว่าปัญญาทานใสนะครับในช่องนี้เลย ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม สามร้อยยี่สิบ คนเท่านั้นเองนะครับ ก็ปัญญาก็จะทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ประเภทยาที่น้ำห้ามนำเข้ามาโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดนำเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีหมายเรียกและจะมีค่าปรับ หนึ่งล้านเหรียญไต้หวันนะครับ นั่นก็คือยาดีคอลเจนนะครับ ซึ่งมีส่วนผสมของตัวยา พี พี เอ นะครับ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่สามารถ ทำสารเสพติดได้นะครับ แล้วก็ประเภทต่อมานะครับ ก็ประเภทอาหารสด อาหารเนื้อสดต่างๆ เช่น หมู หมูนี่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าผิดกฎหมายร้ายแรงนะครับ เพราะว่าทางประเทศไต้หวันเนี่ยเขาเข้มงวดเรื่องอ่าเรื่องอะไรนะอหิวาตกโรคหมูมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูสด หมูแห้ง หมูแปรรูปต่างๆเอ่อแล้วก็รวมถึงหมูแบบว่าที่เป็นส่วนผสมในแบบ พวกมาม่าโจ๊กอะไรก็ไม่ได้นะครับ ที่มีเกี่ยวกับหมูนี่ไม่ได้เลยนะครับ ห้ามนำมาเด็ดขาดนะครับ ต่อมาก็เป็นพวกอาหารสด อาหารแห้ง อาหารดิบ อาหารสุก อะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนผสมของหมูหยอง ปลาปลาสด เนื้อสดทุกอย่าง แล้วก็สินค้าอื่นๆนะครับอ่ะตัวอย่างเช่นเลย หาข้อมูลมาให้แล้วเมื่อกี้นี้ ก็จะเป็นอ่า อ่าหมูหยองนะครับ หนึ่ง สอง ข้าวตังหน้าตั้งที่มีหน้าหมูหยองก็ไม่ได้ ไส้อั่ว แหนม ลูกชิ้นต่างๆก็ไม่ได้ ปลาร้า ปลาร้าสับก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของเนื้อสัตว์อยู่ในนั้น ที่เป็นเนื้อสดนะครับ หากเราไม่แน่ใจนะครับ เราเดินไป สมมติว่าวันที่เราเดินทางมานะครับ เราเราถามที่สนามบินก็ได้ ถามที่สนามบินว่าอันนี้เอาขึ้นเครื่องไปไต้หวันได้ไหม ถ้าเกิดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะยึดเอาไว้แล้วเขาก็จะเอาไปทำลายนะครับ หากไม่แน่ใจก็ถามที่บริษัทเราก็ได้นะครับ ที่บริษัทอะเขาก็จะแนะนำเราได้แบบอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง เอามาก่อน แล้วก็ถ้าเกิดมันมันมันไม่สามารถเอาไปได้ก็กินมันที่อ่าที่บริษัทนั่นแหละ เพราะเราก็ต้องมานอนค้างที่บริษัทอยู่แล้วใช่ไหมก่อนที่เราจะบินอะนะ มาเดี๋ยวมาเอาข้อมูลเพิ่มเติม ปัญญาหาข้อมูลมาให้ข้อมูลมีอยู่จริงนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะคะ ปัญญาก็ในวันที่ปัญญาเดินทางมาปัญญากลัว ปัญญาไม่เอาอะไรมาเลยสักอย่างเดียวนะครับ ไม่มีอาหารมาเลย อาหารแห้งอาหารอะไร ไม่มีเลย อาหารในยับปลากระปงปลากระป๋องก็ไม่ได้นะครับ อาหารกระป๋องผักดองผักดองไม่ได้นะครับ ห้ามเอามา ผักสดผักดิบผักแปรรูป อาหารสดอาหารดิบอาหารแปรรูป ยาดีคอลเจนยาแก้ปวดหัวก็ต้องดูนะครับ ว่าสมมุติว่ากรณียาที่เราต้องการจะเอามานะครับ เราต้องต้องมีฉลากภาษาอังกฤษระบุ แล้วก็ใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับ เตรียมมาเพราะว่าถ้าเป็นยาที่แพทย์ระบุมาว่าจะต้องเอามาใช้ส่วนตัวก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ที่หมอระบุ แล้วก็เป็นฉลากภาษาอังกฤษด้วยนะครับ สิ่งนี้สิ่งสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นคดีความแล้วก็มี ต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเนี่ยมีหลายรายนะครับที่โดนหมายศาลนะครับ อยู่ๆก็มีหมายศาลเข้ามาว่ามีของผิดกฎหมาย เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ เนี่ยเอามาจากในในในอันเนี้ย นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ๋อหมดแล้ว สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำคลิปอะไรที่สามารถนำเข้ามาในประเทศไต้หวันได้อาหารประเภทไหนนะครับ เพื่อนๆก็คอยรับชมและคอยติดตามนะครับ ยังไงฝากช่อง Facebook ด้วยนะครับ ก็ช่องดอกไม้สีเหลืองนะครับ ก็ติดตามในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กลุ่มนะคะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับงานไต้หวันนะครับ ชื่อกลุ่มว่างานไต้หวันสำหรับคนมีเงินทุนน้อย เข้ามาในกลุ่มได้นะครับ เพราะผมอัปเดตกลุ่มอยู่เรื่อยๆเนี่ยส่วนมากผมจะแชร์อ่า YouTube เข้าไปในกลุ่ม แล้วก็ ลงคลิปในกลุ่ม เพราะว่ามันมันเป็นอ่า กลุ่มที่มีคนประมาณสี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่เชื่อถือได้งานมีจริงนะครับ และที่สำคัญนะครับ เดือนกุมภาพันธ์นี้ มีงานบินด่วนมาประเทศไต้หวันนะครับ เป็นงานประเภทก่อสร้างนะครับ หากคนไหนสนใจนะครับ ก็ inbox เข้ามาถามใน Facebook หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ใน YouTube ก็ได้นะครับ เดี๋ยวปัญญาจะไปอ่าน แล้วปัญญาจะทยอยตอบนะครับ เพราะว่ามีคนส่งมาเยอะมากๆ ทั้ง Facebook ทั้งในคอมเมนต์ต่างๆ ปัญญาก็ไล่ตอบอยู่นะครับก็ยังไงวันนี้ก็ปัญญาก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ แล้วฝากติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมล่ะ กดติดตามนี่สำคัญมากเลย